สวัสดีครับ baby
วันนี้นะครับผมจะพาไปกินปลาแปลกๆที่เมืองยานากาวะกันครับ
ถึงแล้วครับผมเมืองปลาเอเลี่ยนยานากาวะนะครับผมคือมาถึงนะ ก็เห็นขั้นบันไดที่เขาทำเป็นปลาแต่ละชนิดประจำเมืองนะครับ เห็นไหมครับ
ปลาเอยหอยเอยสัตว์น้ำคือหน้าตาแปลกมากครับไม่เคยเห็นที่ไหน ส่วนเมืองก็คือเงียบมากครับ
ที่เมืองยานากาวะดังเรื่องปลาไหลแล้วก็ปลาหน้าตาแปลกๆครับ ไปกันครับ
นั่งแท็กซี่มาไม่เกิน สาม กิโลนะครับ ก็จะถึงร้านอาหารร้านนี้ซึ่งคล้ายๆกับตลาดปลาย่อมๆนะครับ เราก็จะเดินเลือกซีฟู้ดชนิดต่างๆ แล้วก็ให้ทางเชฟเนี่ยไปปรุงอาหารให้เรา จะเป็นซาชิมิหรือปรุงสุกก็ได้ จะทำซุปก็ได้ มีให้เลือกมากมายครับ ซึ่งผมก็สั่งไปเยอะเลยครับ แต่ไฮไลท์ของวันนี้นะครับก็คือปลามุสุโกโร่หรือปลาตีนจุดฟ้านั่นเองทุกคน ฝรั่งเขาเรียกกันว่าปลาเอเลี่ยนครับ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกหน้าตาน้องเขาแปลกอยู่นะครับ จากที่ผมสังเกตมาที่บ้านเราก็ไม่นิยมทานกันนะครับ แต่ที่เมืองเนี้ยเขาเสิร์ฟแบบซาชิมิเลย เราก็ต้องจัดสักหน่อยครับผม นอกจากปลาตีนจุดฟ้าแล้วนะครับ ผมยังสั่งปลาปักกระเป้าไป ซึ่งทางร้านก็จ้วงจับตรงนั้นเลยครับผม ผมก็ตกกระจายอยู่นะคำเตือนปลาปักกระเป้าจะต้องถูกปรุงโดยเชฟที่มีประสบการณ์นะครับ เพราะว่าเขามีพิษนะครับ เชฟที่ร้านเขามีวิธีการจัดการครับ ถึงทานได้หายห่วงครับ แอบกระซิบว่าร้านเนี้ยดังมากเลยครับผม มีรายการทีวีทางญี่ปุ่นมาถ่ายทำกันเพียบ เมนูแรกครับ มุสุโกโร่ต้มสาเก ถึงถูกต้มแล้วแต่รสชาติแอลกอฮอล์ชัดเจนอยู่นะครับ ไม่ค่อยได้กลิ่นปลาสักเท่าไหร่ ใครไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนได้ครับ เมนูต่อมานะครับ ปลามุสุโกโร่แบบซาชิมิสดๆเลยครับผม ต้องบอกเลยหน้าตาสีเขาน่ากลัว แต่เขาเป็นของดีประจำจังหวัด เราก็ต้องลองครับมาถึงที่นี่แล้ว
รสชาติของเขาเนี่ยต่างจากที่ทุกคนคิดเลยนะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยจะมีความแบบช้ำเลือดเห็นไหมฮะ แต่รสชาติจริงๆของเขาแล้วเนี่ย ไม่มีความคาว อร่อยซะด้วยซ้ำครับผมจิ้มกับโชยุ
ขอ confirm ว่ารสชาติและรสสัมผัสเหมือนปลาเนื้อขาวทั่วไป ทานง่ายกว่าที่คิดครับ
ปลาปลากระเป้าของเมืองยานากาวะครับ
รสสัมผัสของปลาปลากระเป้าเขาจะเด้งกรุบครับ ส่วนรสชาติจริง ๆ แล้วจะจืดๆด้วยซ้ำ อันนี้ปลาปลากระเป้าลวกจิ้มครับ ซอสจะหวานเปรี้ยว แนะนำถ้ามายานากาวะต้องสั่งเลยครับ นอกจากปลาตีน ปลาปลากระเป้า ยังมีเมนูหอยนางรม หอยตลับ หอยสัง โอ้โห อร่อยทุกหอยเลยครับผม และก็หมดเวลาของผมแล้วครับ เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ ผมจะไปเที่ยวที่ไหนต่อรอติดตามครับ